สูบบุหรี่มันเป็นมะเร็งปอด แต่รักเธอตลอดไม่เห็นเป็นไรเลย
รสชาติคิดในวันนี้สาระสามบันเทิงห้าความฮาสองจ้า สวัสดีครับพบกับการจิ๊กโก๋ตัวบท เอฟ ซี อี พี ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับวันนี้เราอยู่กับ
อ๋อ ยังไม่พันอีกเหรอยังไม่พันอีกเหรอ
ยังครับเริ่มทำจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนแล้วลดลงมา
อ๋อ
เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์เมฆาสาลีพันดอนครับเป็นอาจารย์วิทยากรเกี่ยวกับครูแดประเทศไทยนะครับแต่เขาก็บอกว่าถ้าสำหรับอาจารย์เมฆาเนี่ยก่อนจะเริ่มทุกอย่างต้องมีคำคมใช่ไหมครับ
ต้องมีครับ
อ่าขอสักหนึ่งคำคมก่อนครับ
ช่วงนี้คนเจ็บป่วยบ่อยครับยาพารา มันกัดกระเพาะเธอพาเข้ามามันกัดเซาะถึงหัวใจครับ
พาม
<laughs> มุกเสียวๆนะ
โอ้เจออาจารย์เมฆาแล้วครับโอ้โหฝ่าจะจองคิวได้ต้องถ่ายซูมใกล้ๆหน่อยครับซูมใกล้ๆ
อื มมันจะหลอกไปมั้งโอ้โห ร่องรอยการต่อสู้มันเยอะ
ครับเราก็กลับเข้ามาพบกับท่านอาจารย์เมฆาครับท่านอาจารย์เมฆาครับผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่เมฆได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับแล้วยาวๆล่ะ
อาจารย์เม
อ๋อ
ฆแล้วแต่ละกันอาจารย์เมฆ
เอา เม ฆ
พี่เมฆครับ
ครับ
คือช่วงเนี้ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับในประเทศไทยเราอ่ะมันมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดตอนนี้ผมเคยได้ยินชื่อว่าครูแดครูแดแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปครูแดเนี่ยคือประมาณไหน
อ๋อจริงๆแล้วก็คือ ก็คือครูตำรวจเขาเรียกว่าครูตำรวจแดที่เรียกครูแดเพราะว่าชื่อไทยมันยาวนะครับ
อืม
ก็คือถ้าเป็นโครงการก็คือโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้าน
ครับ ครับ
การใช้ยาเสพติด
ครับ
ในเด็กนักเรียน
ครับ
คือเราก็เอาแดมาจากไหนแดมันคือภาษาอังกฤษนะครับมันมาจาก D A R E ซึ่งมันเป็นตัวย่อ ตัวย่อของของโครงการแดเขา
ทำทำไมเขาถึงต้องใช้เป็นครูตำรวจแดทำไมเขาไม่ใช้เป็นแบบว่าหน่วยงานราชการอื่นทำไมถึงเน้นไม่ถึงตำรวจครับที่มาที่ไปของเขา
เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับของประเทศอเมริกาเขาโครงการเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
อืม
คนไทย ตำรวจไทยคิดขึ้นมาเองปัญหายาเสพติดเนี่ยมันมีมายาวนานมากแล้วก็ ประเทศไทยเนี่ย ก็มีเน้นเรื่องของการจับกุมปราบปรามซึ่งมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเพราะฉะนั้นก็เลยมีคณะไปศึกษาดูงานก็คือท่านพลตรีพลตรีสนั่นขจรประสาท
ในสมัยนั้นใช่ไหมครับครับ
ในสมัยนั้นนะครับปีสี่สองนะครับ
ปีที่สองเลยครับโครงการแดครับ
ขับ ไปดูงานที่ประเทศอเมริกาแล้วก็คือไปพบว่าเขามีครูตำรวจแดซึ่งใช้ตำรวจแต่งเครื่องแบบเนี่ย
อันนี้คือของอเมริกา
ของอเมริกาเขา
ใช้ตำรวจเหมือนกัน
ใช้ตำรวจ
แล้วอย่างของพี่แม่เนี่ยตอนแรกที่เข้าไปเป็น วิทยากรครูแดเริ่มต้นเนี่ยสมัครใจไปเองไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวให้ผู้ฟังเข้าใจนิดนึงนะครับคือว่าตอนนี้ผมทำสองบทบาทก็คือ ทั้งสอนเด็กนักเรียนในห้องปกตินี่คือทำหน้าที่ครูตำรวจแด
ครับ
แล้วก็สอนตำรวจที่ยังไม่เป็นครูตำรวจแด อีกชุดหนึ่ง
อ๋อว่าง่าย
ก็คือพี่ก็เหมือนเป็นวิทยากรต้นแบบ
ๆอ๋อวิทยากรต้นแบบ
สอนให้ให้เขาให้เขามีใบออกออกผ่านออกมาทำงานเป็นครูแดได้อีกทีหนึ่ง
ครับว่าง่ายๆก็คือว่าพี่เมฆเนี่ยเขาจะสอนสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือสอนเด็กนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในตามโรงเรียนต่างๆนะครับส่วนที่สองคือพี่เมฆเนี่ยจะเป็นวิทยากรเทรนครูตำรวจให้ไปเป็นครูแดอีกทีด้วยใช่ไหม่ครับพี่เมฆครับกล้องไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับกล้องอยู่ตรงนี้
อ่า ใช อ๋อเหรอครับ
สลับบ้างสลับบ้างสลับบ้างอย่าจ้องผมมากเลยครับ
อ๋อแม่ นี่มือมือสมัครเล่นครับมือสมัครเล่น
มือสมัครเล่นนะครับแต่เป็น
อ่า
อาจารย์วิทยากรแดมืออาชีพนะครับสลับกันมองหน้ากันเนี่ยสลับสลับถ้าเราพูดคนเดียวเรามองตรงนู้นบ้างได้
โอเคอ่ะ ละเออเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะโอเคโอเค
งงว่ามันคุยอะไรกันอยู่สองคนโอเค
อ่ะโอเคอ่ะมองกล้องแล้ว
อ่ะพี่เมฆผมผม ผมผมจะถามนี้ครับก็คือว่า การที่เราเข้าไปเนี่ยตามโครงการเนี่ยมันมีหลักการยังไงบ้างเราต้องเข้าไปพูดอะไรเกี่ยวกับเด็กนะ
ก็คือในการที่ กรณีที่พี่เป็นครูไปสอนเด็กป
ครับ
ห้า ใช่ไหม
ครับ
อ่าก็คือหลักการของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่า อ่ามันเราจะเข้าไปปล่อยของยาเสพติดอย่างเดียวเลย บุหรี่เหล้า ยาบ้า อะไรอ่าเฮโรอีนอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนว่า เราไม่ได้ไปแบบนั้น
คือเราไม่ได้เข้าไปพูดถึงเรื่องยาเสพติดตรงๆ
ไม่ได้ไปตรงๆนะครับครับมันจะมีสิบสามบทเลย
สำหรับเด็ก ใช่ไหมครับ อืม
บทแรกเราก็จะเข้าไปเราก็แนะนำโครงการแนะนำให้เด็กได้รู้ว่าเฮ้ยแดเพราะว่าเข้าไปเนี่ย เข้าไปก็จะถามเด็กนักเรียนรู้จัก แดไหมแด
เดจาวู
นักเรียน
เดจาวู
นักเรียน พี่ก็ อยากเป็นคนที่ถูกรัก ไม่ใช่แค่แค่ status ที่ถูกใจ
อ่า
อยากมีคนคอยห่วงใยไม่ใช่ใช่แค่กดไลค์ไปวันๆ
นี
คราวนี้เด็กแล้วก็เฮ้ยเด็กสมัยเนี่ย
่ เขาเขาจะเริ่มไว้วางใจเราขึ้นมา
ถูก
คือโครงการแดเนี่ย เขาต้องการที่จะเข้าไปควบคุมที่ต้นเหตุ
ใช่
ใช่ไหมครับประมาณนั้น
ถูกไอ้การจับกุมนั้นน่ะมันคือเป็นปลายเหตุแล้ว
เป็นปลายเหตุอีกที
ถูกครับ
เห็นว่า เขาบอกว่าเราต้องไปหา ตามโรงเรียนเองใช่ไหมอย่างอย่างอย่างพี่เมฆเนี่ยเวลาจะเลือกโรงเรียนเนี้ยเลือกโรงเรียนเนี้ย
ใช่ใช่ อ่า
เอาแนวคิดอะไรเป็นหลัก ที่จะต้องโรงเรียนนี้ดีกว่าครูประจำชั้นหรือว่าไงสวยหรือว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็คือเอาเอา อันนี้คือมันไม่สามารถที่จะไปดูได้นะเพราะว่า
อ๋อเราเราไม่สามารถจะดูได้
เออถ้าเราสามารถที่จะเออสมมตินะถ้าเรา search ใน
ครับครับ
อินเทอร์เน็ตได้ว่าโอ้ป ห้านี่ครูคนนู้นคนนี้
ครับ
มันก็จะเกินไปนะเออเพราะฉะนั้นเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอันนี้เอาเรื่องจริงแล้วเราเรา
เราเอา
เราเอายังไงเป็นหลักเอาใกล้ใช่ไหมคือ
เอาใกล้ดีกว่า เอาใกล้ที่ทำงานเราดีกว่า
ครูตำรวจแดแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเลือกโรงเรียนซึ่งเขาอนุญาตให้เป็นคนใช้วิจารณญาณนี่เองแต่ถ้าถ้าสำหรับพี่เมฆก็คือใกล้ที่ทำงานเพราะเป็นเป็นงานเสริมจากงานจริง
ถูก ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วแล้วเด็กที่เราสอนเนี่ยจะอายุประมาณเท่าไหร่เรียนชั้นไหน
ใช่ ก็คือ ก็คือตอนนี้เขาให้ชั้นป ห้า ครับ
ครับ
อ่า ก่อนนั้นอ่ะตอนเริ่มโครงการเลยคือป หก แต่บังเอิญว่ามันมีปัญหาก็คือป
อ่า
หก เนี่ย
ครับ
เด็กในเมืองเนี่ย เขาก็จะต้องมีติวเข้มที่จะต้องเข้ามัธยมหนึ่งเขาก็เลยทางทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็เลยมา
อ๋อจะจะเข้ามัธยม
เขาก็เลยมาคุยกับทางตำรวจว่าเอ้ยป หก มันไม่เหมาะแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ก็เลยปรับมาเป็นป
อืม
ห้า
จะเทรนไปเป็นครูแดนเนี่ยจะต้องผ่านอาจารย์เมคาด้วย ใช่ไหมหรือ
ก็ ก็คือในทีมเป็นส่วนหนึ่งใช่
เป็นส่วนหนึ่งในวิทยากรที่สอนจริงๆครับ
วิทยากรนี่มีเป็นร้อยครับแล้วแต่ว่าเขาจะหยิบหยิบตรงไหนบางทีเขามาอบรมเขาต้องการครูตำรวจแดนที่ภาคสอง
อ๋อ ครับ
เขาเห็นพี่เป็นเป็นตำรวจอยู่ภาคสองแล้วก็เป็นวิทยากรต้นแบบ
ครับครับ
เขาก็ให้พี่ไปอย่าง
อ๋อครับ
อย่างเขาอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาอบรมที่เชียงใหม่พี่รู้ว่าสาวเชียงใหม่สวยพี่ก็อยากไป
อ๋อที่หายไปสิบวันไม่มาทำงานเลยช่วงนั้นใช่ไหมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้คือพี่ไปเป็นวิทยากรอยู่ที่ที่เขาใหญ่
อ๋อ
ที่หายไปสิบวันนั้นอ่ะ
อาจารย์ตั้นฝากถามอยากเป็นอาจารย์แดมากอยากเป็นครูแดมากแต่ไม่สอนเด็กอยากไปสอนที่อาชีวะได้ไหม
ครับ
กับมหาลัยได้ไหมอยากไปสอนแถวนั้นได้ไหม
อ๋อ อาจารย์ตั้นเขาจะแบบ แบบนิ่งๆอะนะเออ
นิ่งๆอยู่แล้ว
สาวๆชอบนะเป็นผู้ผู้ชายในฝันนะ
แล้วเราไปสอนได้ไหมครูแด
ไปสอนไม่ได้ครับแดที่ใช้ประถมอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ แต่ประถมเพราะว่าครูแดเนี่ยจะเน้นประถมตอนป
ประถม
ห้า อย่างที่พี่เมฆว่าตั้งแต่เด็กให้เขามี
ใช่
mindset
ใช่ใช่คือ
ที่ป้องกันตัวเองได้เกี่ยวกับยาเสพติดประมาณนี้
ถูกครับอ่า
ไปไปเจอเด็กที่เขียนที่ซึ้งที่ประทับใจที่สุดที่แบบโอ้สุดยอดเลยที่เรามาสอนเนี่ยแล้วมันได้อย่างผลอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยประมาณไหนครั้บเอาสักสักเคสหนึ่ง
โอ แบบเขาบางเด็กบางคนเขียนมาบอกว่าเขาไปคุยกับพ่อเขาแล้วพ่อเขาเขาหยุดบุหรี่อ่ะ
ครับ เลิกบุหรี่ได้เลย
เท่านี้เท่านี้บอกเหมือนว่าแบบ แบบปลื้มอ่ะปลื้มว่าเอ๊ะมันต้องที่แรกว่า
อืม
มันงานสอนก็เยอะอยู่แล้วพี่ว่าจะมีเวลาไปสอนไหมพอเด็กมันมีเด็กบางคนเขียนมาแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ได้เว้ยกูต้องต้อง
ครับ ทำไมสอนต่อ
ต้องไปสอนต่อ
อืม
แม้ว่าจะเหนื่อยจะอะไรก็ก็ต้องทำเพราะว่า
ครับ
โอเคเด็กเขาคงไม่โกหกกันนะป ห้า มันไม่เหมือนน้องการที่แบบ
อ่ะก่อนจบรายการนะครับพี่เมฆขอคำคมหน่อยดีกว่าพี่เมฆถนัดเรื่องคำคมมาก
สูบบุหรี่มันเป็นมะเร็งปอด แต่รักเธอตลอดไม่เห็นเป็นไรเลย
และคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ของเราขอบคุณ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอท คอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่บวก รองเท้าทีแทนดี้แบรนด์เนมแท้ลิขสิทธิ์เกาหลีใส่และเท่ใส่และแซ่บถ้าไม่แซ่บอย่างที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนักนะจ๊ะ